ข้อมูลชุดนี้อ่านแล้วรู้สึกตื่นเต้นและตระหนกมากคุณผู้ชมค่ะ คือเรื่องของความเสียหายท่านอมรค่ะ ท่านวิเคราะห์ข้อมูลนี้ได้แสดงว่าเห็นภาพรวมทั้งหมด ทำไมคนไทยถูกหลอกเยอะขนาดนี้
ครับเดี๋ยวในส่วนของที่ว่าจำนวนคดีในภาพรวมครับบางทีเราก็จะมองยังไม่ละเอียดเราจะเห็นว่า 800,000 คดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจากที่ทางท่านเนติแล้วก็ น้องไอซ์ได้พูดถึงเนี่ยใน 800,000 คดีเนี่ยไอ้เงินก้อนใหญ่ที่มันจะหลอกได้เยอะเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของการชวนให้หลอกลงทุนนะครับ
อืม
ในแง่จำนวนนะครับมัน 6% ครับ 6% จาก 800,000 แต่ยอดความเสียหายเนี่ย35 เกือบ 37% นะครับเพราะฉะนั้นในด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากเรื่องของที่เราจะเป็นห่วงซื้อของไม่ได้ของนะฮะชวนให้หลอกทำงานหรือว่าโทรปลอมเป็นตำรวจแล้วไปขู่เนี่ยอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวการบริหารจัดการเนี่ยก็น่าจะจัดการได้ดีขึ้น
ค่ะ
แต่ที่เราเป็นห่วงคือ จำนวนคนที่ไม่มากแต่มีเงินเยอะ
อืม
แล้วก็ชวนถูกหลอกให้ลงทุนเนี่ยอันนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงใหญ่เลยนะครับเพราะว่า
อืม
30,000 ล้านเนี่ยนะฮะไม่ใช่น้อยๆ
ครับ
นะครับมันเราบอกว่า 80,000 ล้านนี่คือ 2% GDP แต่ว่าที่ออกไปเนี่ยมันคือมาจากคนรวยเนี่ยหรือคนที่มีเงินเก็บบำนาญก้อนสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ลงทุนอีกเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องเร่งให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าจากที่เมื่อสักครู่เราคุยกันนะครับยอดผ่านมือเนี่ย ประมาณ 6,000 แต่ไปเจอจริงๆอาจจะอยู่ไม่ครบแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องชวนหลอกลงทุนเนี่ยแล้วส่วนใหญ่จะรู้ตัวช้าเนี่ยโอกาสในการได้เงินคืนหารเฉลี่ยคืนเนี่ยยิ่งน้อยใหญ่
อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราเป็นห่วงมากแล้วก็อยากจะชวนให้ความสำคัญกันตรงนี้ครับ
ฮะ